Another day, just believe. Another day, just breathe, just breathe. Another day, just believe. Another day, just believe.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชอช่างรอบรู้กับผมกับสุพจน์กองแก้วครับ แล้วสัปดาห์นี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมนั้นมาอยู่ที่นี่เลยน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ครับผมต้องบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้นี่บรรยากาศเนี่ยสดชื่นและก็เย็นสบายนะครับผมแล้วก็รอบล้อมไปด้วยภูเขา และที่สำคัญเลยเนี่ยมีดอกไม้นานาพันธุ์เนี่ยมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ถ่ายรูปคู่กันอีกด้วยล่ะครับผมนอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมนั้นจะได้ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเหนือธรรมชาติเปล่า สิ่งปรากฏการณ์ที่ธรรมชาตินั้นได้สร้างขึ้นนั่นเองครับผมก็คือนี่เลยด้านหลังผม น้ำพุร้อนสันกำแพงนั่นเอง ที่มีความสูงราวๆประมาณ สิบห้า เมตรนั่นเองครับผมต้องบอกเลยว่าอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศาเลยแหละครับ และไฮไลท์เด็ดๆของที่แห่งนี้นะครับผมขาดไม่ได้เลยก็คือการแช่ออนเซ็นนั่นเอง เรียกได้ว่าเนี่ยคนที่ทำงานเหนื่อยๆหรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยก็มาสามารถที่จะมาแช่น้ำร้อนเพื่อผ่อนคลายร่างกายนั่นเองครับผมและที่สำคัญคือได้ประโยชน์กลับไปอีกด้วยนะครับ นอกจากเราจะได้แช่ออนเซ็นแล้วนะครับผมก็ยังมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ การต้มไข่ออนเซ็นนั่นเองครับผมก็คือเขาจะมีเอ่อรานทำให้เราเนี่ยเอาไข่ไปลวกจะ ห้า นาที สิบ นาทีแล้วแต่ว่าเราจะต้องการที่เราจะให้ไข่นั้นเป็นรูปแบบไหนนั่นเองครับผมและสำหรับใครนะครับผมที่พลาดยังไม่ได้มาที่แห่งนี้เนี่ยก็สามารถรีบตามกันมาได้นะครับผมยิ่งช่วงนี้อากาศกำลังเย็นๆสบายๆเนี่ยไม่หนาวจนเกินไปก็มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้ หรือว่าถ้าเป็นมาหมู่คณะก็มาแคมปิ้งกันได้อีกด้วยนะครับผมเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายมาให้คุณผู้ชมนั้นได้มาทดสอบทดลองและสัมผัสกันอีกด้วยล่ะครับ น้ำพุร้อนสันกำแพงตั้งอยู่อำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ มีลักษณะเป็นทุ่งหญ้าและมีธารน้ำร้อน บ่อน้ำร้อนธรรมชาติ ซึ่งมีอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส และมีพื้นที่ราว เจ็ดสิบห้า ไร่ เดิมทีชาวบ้านใช้พื้นที่บริเวณใกล้เคียงในการเลี้ยงสัตว์ อาบน้ำ ต้มดอกไม้ และต่อมานะครับ รัฐบาลมีนโยบายให้กรมทรัพยากรธรณี และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เข้ามาสำรวจพลังงานความร้อนใต้พิภพ เพื่อที่จะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าทดแทน แต่ด้วยต้นทุนในการนำพลังงานความร้อนมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า สูงกว่าการผลิตน้ำมัน จึงทำให้ระงับโครงการนี้ไว้เป็นพลังงานทดแทนในอนาคตครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสหกรณ์การเกษตรหมู่บ้านสหกรณ์กำแพงแสนจำกัด มีความเห็นชอบให้การสนับสนุน ให้บริเวณน้ำพุร้อนสันกำแพง เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ภายในน้ำพุร้อนสันกำแพง มีกิจกรรมต่างๆ มากมายให้นักท่องเที่ยวได้ทำกัน เช่น ต้มไข่ออนเซ็น โดยทางน้ำพุร้อนสันกำแพงก็บอกวิธีการต้มไข่แบบต่างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการต้มไข่ลวก ไข่ยางมะตูม จึงทำให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ทำตามกันได้ละครับ นอกจากจะพาคุณผู้ชมนั้นมาดื่มด่ำกับธรรมชาติที่น้ำพุร้อนสันกำแพงแล้วนะครับผมนี่เลยไฮไลท์ที่นี่ครับผมนี่คือการแช่เท้าน้ำร้อนจากธรรมชาตินั่นเองต้องบอกว่าเป็นน้ำร้อนที่ช่วยในการแบบว่าใครที่เนี่ยเหน็บชาหรือว่าอะไรเนี่ยมาแช่สัก สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เราคลายจากการเป็นโรคเหน็บชาได้เลยทีเดียวนะครับผม แล้วไม่เพียงแต่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดื่มด่ำอย่างนี้แล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยที่ไทยแซทนั้นได้จัดขึ้น อย่างวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปที่งานไทยแซท Extreme Onsen ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บริษัทไทยแซทเชียงใหม่เทคนิคอลจำกัดเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในที่แห่งนี้อีกด้วยละครับผมภายในงานเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ทำความเข้าใจระบบ Extreme ครับผมและงานระบบดิจิทัลของไทยแซทและอื่นๆมากมาย และที่สำคัญเนี่ยยังมีแจกเสื้อยืดอีกต่างหากด้วยล่ะครับผมใครที่พลาดกิจกรรมแบบนี้เนี่ยถือว่าพลาดอย่างแรงเลยล่ะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะเริ่มร้อนเท้าขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมจะต้องรีบไปดูงานดีกว่าว่าภายในงานนั้นมีกิจกรรมอะไรหรือว่ามีไฮไลท์เด็ดๆอะไรบ้าง ตามผมไปเลยดีกว่าครับ งานสัมมนาไทยแซท Extreme Onsen ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยบริษัทไทยแซทเชียงใหม่เทคนิคอลจำกัด เป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ และอาจารย์มนตรีสุขรอบ ประธานกรรมการบริษัทไทยแซทเอ็กซ์พอร์ต เอนจิเนียริ่งจำกัด มาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ด้วย ภายในงานได้ให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับระบบ Extreme งานระบบดิจิทัลของไทยแซทและเครื่องมือวัดงานระบบไทยแซทงานนี้มีผู้เข้าร่วมสัมมนาและให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนายังได้เสื้อยืดและของรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปอีกด้วยล่ะครับ
ครับ สำหรับงานอบรมในวันนี้นะครับที่ น้ำพุร้อนสันกำแพงก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจาก เพื่อนช่างนะครับมากันอย่างเยอะแยะมากมายเลย ถือว่าเป็นระบบใหม่ล่าสุดที่ทางไทยแซทเป็นผู้ผลิตนะครับถ้าเกิดมีงานอย่างนี้ก็เชิญชวนเพื่อนช่างนะครับมารับรู้ข้อมูลสิ่งใหม่ๆจากไทยแซทของเรานะครับในการที่จะเอาไปใช้เอาไปทำต่อยอดในการที่จะทำไปขายในส่วนของงานระบบ ดาวเทียมนะครับก็ขอบคุณทางเชียงใหม่เทคนิคอนขอบคุณเพื่อนช่างเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วมงานกันนะครับ
สนับสนุนการให้ความรู้สินค้าตัวใหม่ๆของบริษัทไทยแซท นะครับสอง ในการจัดงานนะครับของผมจะเป็นการรีแลกซ์นะครับจัดงานแบบธรรมดาธรรมดาพื้นๆนะครับเป็นลูกทุ่งแล้วก็ให้เพื่อนช่างได้ เที่ยวไปในตัวนะครับคือการพักผ่อน ผลการตอบรับนะครับจริงๆแล้วทุกครั้งที่ผมสัมมนาจัดสัมมนานะครับผลการตอบรับกลับมาดีมากนะครับและเพื่อนช่าง รักกัน นะครับรู้จักกันนะครับได้ความรู้ไปต่อยอด นะครับซึ่งมีงานกันทุกท่าน
ได้ความรู้เกี่ยวกับหัว Extreme นะฮะ เพราะว่าใช้กับระบบโรงแรมแล้วก็ บ้านพักนะครับ ผมถือว่าหัว Extreme ดีมากครับ
เป็นการเปิดตัว แอล เอ็น บี รุ่นใหม่ Extreme นะครับเนาะ เป็นการพลิกประวัติศาสตร์ของวงการงานระบบดาวเทียมแบบใหม่นะครับ ที่ใช้ แอล เอ็น บี ตัวเดียว แต่ว่าสามารถที่จะเดินใช้กับระบบสายภายในแบบเดิมนะครับ
ให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานระบบ แล้วก็ งานติดตั้ง ระบบ L-band ซึ่งเป็นปล่อยสัญญาณเป็นระบบ เอช ดี สมบูรณ์แบบนะครับ ผมว่างานนี้เพื่อนๆช่างที่มาในงานน่าจะได้ความรู้กันไปเต็มๆนะครับ คิดว่าในอนาคต ใกล้ๆนี้ทางอาจารย์น่าจะจัด อบรมให้กับเพื่อนๆช่างทั่วๆไป ทุกเขตทุกภาคนะครับ ยังไงก็ติดตามข่าวๆจากทางรายการชอช่างรอบรู้กันต่อไปนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีสวนดอกไม้นานาพันธุ์ไว้ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ถ่ายรูปกัน จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวมาดื่มด่ำธรรมชาติของน้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นจำนวนมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับงานสัมมนาที่น้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับผมที่พี่ๆช่างเพื่อนๆช่างเนี่ยพร้อมใจกันมาในงานสัมมนาไทยแซท Extreme Onsen ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับผมนี่เห็นได้ว่าในพี่ๆช่างนี่โอ้โหได้รับความรู้กันอย่างแน่นเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับพี่ๆช่างนี่เขาก็ยังจะได้ของรางวัลกลับบ้านติดไม้ติดมือไปคนละเล็กคนละน้อยกันอีกด้วยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นผมแล้วก็พี่ๆช่างและทีมงานก็ยังได้กำไรชีวิตอีกกับการที่อยู่นี่เลยท่ามกลางน้ำพุสันกำแพงอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับผมเรียกว่าบรรยากาศนี่ฟินสุดๆเลยแหละครับผมแต่ก่อนจะเข้าสู่ช่วงถัดไปนะครับผมเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนดีกว่าครับ
จานดาวเทียมไทยแซท ดีที่สุด จานดาวเทียมเพื่อคนไทย ไทยแซท
ประหยัดไฟได้มากแค่เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ไทแซท
หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แฮนด์บุ๊ก สาระน่ารู้ในเชิงช่าง
สนับสนุนโดย พี แอนด์ พี อิเล็กทรอนิกส์
บิ๊กโฟร์ โครงข่ายดาวเทียม โครงข่ายและความเชื่อมั่น
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการชอช่างรอบรู้ได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มตรง และวันอาทิตย์เวลาสามทุ่ม และวันอังคารเวลาหนึ่งทุ่ม ทางช่อง เก้าสิบเก้า Cat Channel นะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีสินค้าและอยากจะให้เรารีวิว ก็สามารถติดต่อได้เข้ามาที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หก เก้า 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 ครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หก เก้า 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 ครับ ส่วนตอนนี้ผมและก็ทีมงานนั้นขอตัวไปสูดบรรยากาศอันบริสุทธิ์ณที่น้ำพุร้อนสันกำแพงกันก่อนดีกว่านะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ สดชื่นไปละ โอ้อากาศดีมาก